ครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานการอัพ เครื่องมิตซู 90 นะครับ ตัวนี้นะครับ มิตซู 90 นะครับ ครับกลึงปอกเรียบร้อย นะครับกลึงหนานะครับไม่ได้กลึงบาง นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงาน เราดูผลงานกันครับไอ้ที่ดำๆตรงนี้ไปตกใจเป็นกาว นะครับบางทีบางอะไรฝ่าจะปล่อยได้แต่ละอย่างนานนะครับ ติด เรียบร้อยครับ เรามาดูกันครับ นะครับ ความโตของมันใหญ่ๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ ครับ <coughs> เครื่องนี้นะครับมิตซู NM นะครับ90 นะครับ อัพเป็น110นะครับ ตรงนี้ นะด้านล่างเขาจะเขียนอยู่นะครับ NM 110 อันนี้990นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับโอเคครับมิตซู นะครับ มาอัพนะครับหม้อน้ำหนึ่งลูก ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงการติด ครับว่า เป็นแบบไหนนะครับก็เดี๋ยว มาดูกำลังวังชาแต่ก็จะโดดแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะ ครับมิตซู ตระกูล ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าครับมันจะเขียนว่า 90เห็นได้ 90 นะครับนะ ริมนู้นนะครับ เขียนว่า 90 มิตซู NM 90 ครับ เรียบร้อยครับ จาก8แรงครึ่งนะครับ 9 แรงครับ เป็น 11 แรงนะครับ ครับ จบครับ ส่งงานได้